โอ้โห ต้าหนิงลุคนี้สวยแพงมากจนริต้าพูดคำนี้ออกมา ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็สวยเป๊ะไม่มีเปลี่ยนสำหรับต้าหนิงกัญญาวีสองเมือง นักแสดงนางแบบชื่อดังที่มีชื่อเสียงจากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่นสอง เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และไม่ว่าเธอจะมาในลุคไหนแต่งตัวอะไรก็สวยเป๊ะเวอร์ อย่างล่าสุดเธอโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอททนายนินแต่งเต็มในงานสุดยิ่งใหญ่บูการี Serpenti เจ็ดสิบห้า Year Anniversary Pop-Up งานนี้คนบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์ และคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีเลยทีเดียว แม้กระทั่ง ริต้าสีริต้า ยังอดใจไม่ไหวคอมเมนต์ชมว่า สวยมาก sis